ฝันของตัวเองครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี้ใครจะถึงฝั่งฝัน พิสูจน์ไปพร้อมๆกันกับไฟต์สำคัญในชีวิตของสองนักชก
นะ มื้อนี้แหละพี่น้อง เมืองน้ำกันเชียร์เนาะ มักมวยวันมวยไทยนี่มักแห้งพี่น้อง
เลือดไทยของเราครับ ตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ
มื้อนี้เป็นมวยแบบ
ในวัย
ระดับ super fight อ่ะ
28 ปีกับซุปเปอร์บ
ถ่ายทอดสด
อลเทรนนิ่งแคมป์ในวัย
190 ประเทศมื้อนี้เนาะ
34 ปี เปิดตัวมาก่อนครับนี่คือผู้ท้าชิงแต่เขามี
34 ซุปเปอร์บอล 34อ่ะ
รุ่นพี่อะ
ดีกรีเป็นแชมป์โลกในกติกาคิกบ็อกซิ่ง
34 ปีพี่น้อง
ตื่นเต้นนะ
แรงกิ้งอันดับหนึ่ง
แรงกิ้งอันดับหนึ่งอ่ะครับมาแล้ว
นี่คือซุปเปอร์บอลเทรนนิ่งแคมป์
ซุปเปอร์บอล
ปัจจุบันอายุ 34 ปีแล้วนะครับแต่ว่าเป็น
34
เนี่ย
34 ปีที่โอ้สภาพร่างกายดีมากๆนะครับ
แต่รูปตะวันฉายแปลก
ไทยแลนด์
ชมครับยกละ 3 นาทีครับ
ห้ายกนะ
สิ้นสุดการรอคอย5 ยกพี่น้อง
ลีโอคอสจากฝรั่งเศสนะครับผู้ชี้ขาดบนเวทีความสูงแตกต่างกัน3 เซนติเมตรเท่านั้นเองครับ
3 เซนเอง 2 นิ้ว
177 กับ 180 ครับ
แต่อายุต่างกัน 9 ปี
อายุต่างกันเยอะแพ้ตัวอายุ
โอ้โหอย่าว่าแต่แฟนมวยตื่นเต้นเลยครับผู้บรรยายยังตื่นเต้นเลยฮะตอนนี้
อืม
คือเวลาที่เรา
น่าดู
คนแน่นอ่ะอิมแพคอารีนาเออ
มีโอกาสได้มาเป็นแฟนเล็กๆกับรายการใหญ่แล้วก็จะมีความรู้สึกตื่นเต้นวันนี้ผมกินกาแฟไป3แก้วดีดไม่แพ้กว่าโยฮันเอส
ปิดฝา
แม่เห็นไม่ได้ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
เดี๋ยวต่อไปหน้าผมนี่ก็ต้องฝากไว้กับคุณหมอที่โรงพยาบาลมาสเตอร์พีซแล้ว
ทำอะไรฮะ
ก็น่าจะทุบหลายอย่างเหมือนกัน
โอ้โหจะศัลยกรรม
อยากรอ
ต้องหล่อต้องหล่อครับ
ฉาย
มั่นใจ
แต่ก็ยังมั่นใจในตะวันฉาย
นะครับใกล้ตัวของทั้งคู่เลยครับตะวันฉายเนี่ย
วันนี้ไปจัดที่
ถ้าเกิดสังเกตดีๆเนี่ยจะตาเขา
Impact Arena เมืองทองธานีเลยนะพวกที่จะอยู่ลุ่มที่นี่เนาะ
ลาย ใช่ครับนะครับก็เรียกว่า
ของแท้ครับ
ไม่ตอนแรกทุบบอลมาก่อนเห็นขา
อีกทีหนึ่งครับตะวันฉายครับ ยังพยายามชกในเกมของตัวเองอยู่ครับ
มาดิแชมป์มา
5 ยก
บอลครับแต่บวกก้านคอมัด 1-2
ไม่ถึงห้าหรอก
เป็นศอก
นะ
ที่ใช้แท็กได้ดี
ในมวยใหญ่แบบนี้อาจจะ
แข้งซ้ายแข้งขวา
เอาเลยให้มัน
ถึงนะ
เขาสามารถที่จะเตะ
นั่นหน่อยไง
อาจจะคะแนน
ก้านคอ
สนุกหน่อย
กัน
ต่อได้
สนุกสนานหน่อย
คะแนนนะ
แล้วก็เคยได้รางวัลน็อกยอดเยี่ยมแห่งปี 2021 ด้วยนะครับโดยการเตะก้านคอ
เอ้ยมาดิ
โอ้โหนี่ครับ
ยังไม่ทันอะไรเลย
ตะวันฉายมีศอกครับ
ยังอ่านมัน5 ยกไง
นี่ฮะอย่างที่บอกครับทันกันทุกอย่างในเรื่องของอาวุธมวยนะครับสำหรับ
ยังดูกันอยู่
อย่าเลยบูขอ ไม่ดูหรอกนี่เขาก็ใส่กันแล้วเนี่ยเขาดูอะไรล่ะ
มัน5 ยกไงเธอ
มันไม่เกี่ยว
บวกทันควันเลยนะครับจังหวะเตะซ้ายของตะวันฉายครับ
นะ
เอาละครับโดนแข้งขวาของซุปเปอร์บอลอีกแล้วครับโต้คืนไม่ได้ครับ โดนเตะกินเปล่าไปครับจังหวะเมื่อสักครู่ของตะวันฉายบวกแข้งซ้ายมาเอาคืนเหมือน
มาดิ
ก็แข่งตะวันฉายแข่ง
กันนะครับคืนแรงด้วยนะครับซุปเปอร์บอล
ก็
เตะพังงานฟ้า
เขาไม่ได้
ลุยกัน เต็มๆครับ
บังคับนี่ว่าให้ต่อยให้ครบห้าแหม
ดูกันเกมยกนี้ให้คะแนนไปด้วยครับสำหรับแฟนมวย
ทำไมเลือดออกเหรอ
มาไม่วืดนะครับโชคดีครับที่พลิกตัวกลับ
ไม่มีเลือดจะไหนออก
จมูกอ่ะ
มาทันครับ
จมูกอ่ะ
ขวาขณะที่
แหม คิ้วด้วย
วันนี้นี่รู้สึกว่าตะวันฉายจะเน้นศอกเป็นพิเศษนะครับนอกเหนือจากแข้งซ้าย
ลีลาเขาเนาะ ยักคิ้วให้รุ่นพี่นะ
ก็เชื่อว่าจากผลงานในไฟแรกที่เจอกันมาเนี่ยคงจะมีการ
เออ จมูกอ่ะเหมือนเลือดเลย
แก้เกมกันมาพอสมควรแล้วครับและที่เหลือจาก
กินถั่ว อ่ะ
เอ้ย
นี้ไปอยู่ที่การ
อ๋อ
จมูกเหมือนไอ้นี่เลยเหมือนเลือดออกเลย
แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าล้วนๆครับ
นะ
ใครจะทำได้ดีกว่า
เออ
ยัง
ตะวันฉายอ่ะ
ไม่มียังไม่มี
บอลครับตัวบอลวันนี้ดูเหมือนว่า
โอ้ยเอ้ยมาดิเออ
โดนครับแล้วก็ซ้ายคืนครับ
มวยทันกัน
โอ้โห
จะโต้กลับครับตะวันฉายครับโดนกำปั้นขวาเติมมาอีกหนึ่งหมัด
โอ้ย
หมัดนี้
โถไม่โดนเว้ย
โอ้โหดูครับ คือถึงตอนนี้ดูไม่ออกนะว่ายกนี้คะแนนใครจะ
โอ้ยดูหุ่นตะวันฉายแม่ง
ยังดูไม่ออกยังดูไม่ออกเลยตอนนี้
ฉันดูออก
ซ้ายไปนะครับ
ไม่ยังดูแบบไม่ออกว่าใครแบบ
<laughs> เออ
ก็พยายามไม่ให้ขาดทุนแหละครับทั้ง
แต่หุ่นตะวันฉาย
เดสุ
คู่ครับ
แม่งเนาะ
หุ่นก็ดี
ถีบขวาของตะวันฉายครับ
หุ่นดีอ่ะ
เห็นของถีบแรงถีบเจ็บครับตะวัน
firm มากอ่ะเนาะ
ง่าย
ฉาย เตะซ้ายครับ เตะซ้ายเตะขวาวืดไปครับซุปเปอร์บอลซ้ายเติมมาครับซุปเปอร์บอลยกขวาบังได้
มาดิ เอ้ย
ขยับจะถีบไม่มีจังหวะครับตะวันฉาย
ใจเย็นใจเย็นหมดเวลามา
หมดยกพี่น้อง
ยกผ่านไปครับ
เอ้ย ตื่นเต้นจัง
โอ้โหบอกเลยว่า
เป็นไงย กแรกยังดูไม่ออกนะ
สำหรับคู่นี้
แรกก็มันแล้วตื่นเต้น
ยังดูไม่ออก
นะครับยกที่2 ครับอย่างที่บอกครับมันแข้งต่อแข้งหมัดต่อหมัด
มายกที่สอง
หล่อนะ
ศอกต่อศอกจริงๆนะครับ
มัดต่อมัดศอกต่อศอก
กั้นหายใจกันต่อครับคุณผู้ชมครับ ยกที่2 ครับ
นั่นแหละ โอ้โอ้
ขวาหรือซ้ายครับซ้ายซ้ายมาก่อนครับแล้วก็ถีบเอาไว้ครับหมัดขวาคืนไม่ได้ครับซุปเปอร์บอล
ลูกก็มาดูด้วยพี่น้อง
นี่ครับคือบางทีก็บังไม่ทันเหมือนกันนะแข้งซ้ายของตะวันฉาย
แข้งขวาขึ้นสูงครับซุปเปอร์บอลครับขวานี่ประกายขาวนิดนึง
มา
ขยับต่อยซ้ายตรงครับขณะที่ซุปเปอร์บอลถีบทำลายจังหวะเอาไว้
ตอนนี้ยังสูสีดูดีพี่น้อง
เออดูดู
ขยับครับสู้บอล
<laughs>
วันนี้นี่ ซ้าย
เห็นนิดนึงไหม
จังหวะอัดโอ้โห
นิดนึงมาเนี่ย
โดน
โอ้ยเอาแล้วเป็นไงล่ะ
อ๋อ โดนนับแล้ว
โอ้ย
ชุดนี้ของ
เป็นไงไหน
โอ
ไปครั้บในยก2
เชื่อหรือยัง
ตะวันฉายทำได้พี่น้องเอ้ยสุดยอดเลย
โอ้โห
วันนี้เหมือนเป็นไอ้นั่นเลยนะสามคู่นี่จบที่ยกแรกเอ้ยยกอันนี้ยกสองนะ
อ๋อ อืม อืม
นี่แหละครับตะวันฉาย
อืม
เชื่อยังเชื่ออาจารย์
สายดารา
อ
ยัง
ทำได้ครับวันืนี้
มสุดยอดเลยตะวันฉายทำได้พี่น้อง
เชื่ออาจารย์อายหรือยัง
นี่แหละครับไม่ต้องเกมยาวเกมยืดเยื้อครับ
อืม
ไม่ยอมตอบเลย
สามารถปิดเกมได้แค่ยกที่2เท่านั้นครับ
อืมจ้า สุดยอดเลย
เชื่ออาจารย์อายหรือยัง
สุดยอดสาวไทยเชียร์
เป็นจังหวะที่ตะวัน
ตะวันฉายเต็มที่วันนี้พี่น้อง
บอกแล้วแต่เธอบอกว่าอะไรนะ
ก็ ไม่พลาด
ไม่ก็คิดว่ามันจะสูสี
ซุปเปอร์ไม่เธอบอกว่าซุปเปอร์บอล
ต้องเข้าไป
ไอ้แก้มือไม่เคยแพ้ไง
ขอความร่วมมือครับ
อ่า
ฉันบอกแล้วการตลาด
นับแหลกกันขนาดไหนบอกไม่ถูก
เชื่อยัง
อ๋อ
นะครับแต่ว่าพอท้ายที่สุดแล้วเนี่ยครับ
เห็นไหม
สุดยอดเลยแม่ทุกคนก็อยากให้สัก 3 ยก
มีความเป็นพี่ความเป็นน้องแน่นอนครับ
4 ยกนะเพอคน
เขาคือ
รอดูทั่วโลกอะนะ
ไม่จำเป็นหรอกว่าไม่เขาอยากจะให้แบบ
ความยิ่งใหญ่แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับศิลปะมวยไทยไปทั่วโลกเช่นเดียวกันครับ
ให้ใครให้รีบชนะดีกว่าเดี๋ยวกลัวไปตอนหลังๆเดี๋ยวมันจะไม่น็อกไง
ไม่คน เออคนรอดูทั่วโลกนะให้
คม
นานๆหน่อยอุตส่าห์รอดูนะ
ไม่อ่ะกลัวไม่น็อกแต่ว่าตอน
กลายเป็นว่าวันนี้กลายเป็นหมัดของ
อืม
หลังก็
ตะวันฉาย
อืม
กลายเป็นไม่น็อกเอามาเหนื่อยไง
อืมอืม
หลนลงไปครั้งหนึ่งครับ
สอง นับเอ็ด
คือซ้ายก็จริงนะครับแต่ว่า
เชื่ออาจารย์อายยัง
เออ
จุดเริ่มต้นสารตั้งต้น อยู่ที่จังหวะฮุกขวาของตะวันฉายครับ
นี่สามนี่สามนี่
แล้วก็หลังจากนั้นครับโดนไป2นับแล้วก็ ลุยต่อครับและเวลามันเหลือ
เป็นไง
สามนี่
เยอะมาก
บอกแล
สาม
และสุด้ท้ายท้ายสุดนี่ไม่รอดครับซุปเปอร์บอนครับนี่อัปเปอร์คัตขวาครับ
ว ทรงแชมป์นี่แหละ
อันนั้นก็บวกหมัดคืนเหมือนกันครับโดนซ้าย
อ้าวลูกกู
ซ้ายขวาขวาไม่โดนโดนไปซ้าย
ไม่มีใครดูลูกกูเลย
กลับมาซ้ายขวา
โอ้โถ
ซ้าย
ยังไงอ่ะ
นี
ไม่ไหวครับ
่จบ นับสามคือจับแพ้เลยพี่น้อง
คือยืนทรงตัวยังไม่ไหวได้แต่มองกันอย่างเดียวนะครับมันก็เลยทำให้
เชื่อยัง
ว้า
โอ้โหเลือด
ว
เชื่ออาจารย์อายยัง
เลยครับสำหรับ ตะวันฉาย
อ่ะจบพี่น้องเอ้ย
บอกแล้วใครบอกว่าแก้มือไม่เคยแพ้ใครวะ
ตะวันฉายทำได้นั้นยังเก่งไหลเทียมทานคือเก่าพี่น้อง
บอกแล้ว
จะได้เงินเท่าไหร่นะโอ้ได้แชมป์นี่วะ
ได้ยินก็รู้แล้ว
บอสชาตรีมารอให้เลยเนี่ย
แม่ตัด โอ้เจ้ามันเกี่ยว
ระวังระวังระวัง มันเกี่ยวระวังระวังแล้วพอกันเนี่ย
Ladies and gentlemen, your referee, Mr. Olivier Coste, has
วันนี้ดูมวยระวัง ดูมวยคู่ แดงนะตั้งแต่คู่เอกแดงชนะหมดเลยพี่น้องวันนี้
Way of technical
เป็นเทคนิคน็อกเอาท์นะครับในยกที่2ครับ ตะวันฉาย
โอ้โหบอสชาตรีมาให้เองเลย
ไทยได้ครั้งหนึ่งในการเจอกับนักชก
เห็นปะล่ะ
รักษาแชมป์ได้อะพี่น้องเนาะดูบอลแล้วมื้อนี้โอ้ดูมวย
เอาชนะน็อกแบบ
มั่น
เด็ดขาดครับเรียกว่า
มวยวัน
แล้ว
สุดยอด
หายสงสัยกันไปเลย
มวยไทยเบอร์หนึ่งตอนนี้
หมดสงสัยยัง
สุดยอดแล้วเนาะ
เชื่ออาจารย์อายยัง
เมียเชียร์เมียเชียร์ตะวันฉายตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าจะเชียร์ตะวันฉาย
ยินดีกับ
ตะวันฉายจะชนะน็อกเพิ่นว่า
ฉายด้วยนะครับ
ชนะน็อกคือบนอีลีนี่
เธอบอกว่าอันนี้ส่วนใหญ่จะเป็น
ไม่พูดถึงเยอะครับวันนี้ครับ
อะไรวะชนะคะแนนโถเอ้ย
<laughs> อ่ะเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายสวัสดีครับ
แล้วก็